สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก คำผกาฟาด ลงทะเบียนคนละครึ่ง เหมือนประเพณีชิงเปรต บิ๊กตู่โว ไอเดียตัวเอง คำผกาฟาดรัฐบาล ไม่ชอบคนมีเกียรติ ให้ประชาชนแย่งกัน ลงทะเบียนคนละครึ่ง ทั้งที่เป็นภาษีของทุกคน เปรียบแรงเหมือนประเพณีชิงเปรต คำผกา หรือลักขณา ปันวิชัย นักเขียน คอลัมนิสต์ และพิธีกรชื่อดัง แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นที่รัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่ง แต่พบว่ามีปัญหามากมายตามมา ความว่า โครงการคนละครึ่งมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการบริโภคภายใน พูดอย่างเป็นการเป็นงาน คือเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและ GDP ทุกเครื่อง แม่งฉิบหายหมดแล้ว เพราะความโง่ของรัฐบาล ตอนนี้เหลือเครื่องมือเดียวคือ รัฐบาลโยนเงินลงไปในมือประชาชน แล้วให้พวกเขาออกไปซื้อของ ไปกิน ไปเที่ยว เพื่อให้เงินมันหมุน แต่รัฐบาลสันดานเจ้าคนนายคน ไม่ชอบเห็นประชาชนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แทนที่ทุกคนจะสามารถได้สิทธิคนละครึ่งโดยทั่วหน้า ก็ทำทุกอย่างออกมาเป็นการชิงสิทธิ์ เปิดมาทีละขยัก ระบบล่มบ้าง ประชาชนต้องตื่นแต่มืด มาแย่งกันลงทะเบียนบ้าง นี่มันนโยบายรัฐ หรือประเพณีชิงเปรต ย้ำ เงินทุกบาทคือภาษีประชาชน โปรดใช้เงินนั้นด้วยความเคารพในประชาชนอ้อ เศรษฐกิจปีหน้าสาหัสกว่านี้ ใครปล่อยอะไรได้ก็ปล่อยนะคะ ส่วนอภิมหาเจ้าสัว เขาเตรียมกว้านซื้อของถูก ที่ดินและกิจการที่เจ๊งระเนระนาด สุดท้ายทุนกินรวบก็จะมาค่ะ ด้านบิ๊กตู่โว คนละครึ่ง ไอเดียตัวเอง เผยชัด โยนหลักการให้เอาไปต่อยอดที่ไอคอนสยาม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ถึงโครงการคนละครึ่งเฟส 2 ที่เปิดให้ลงทะเบียนในวันนี้ และสิทธิได้หมดลงอย่างรวดเร็ว โดยผู้สื่อข่าวถามว่าใครเป็นคนต้นคิดโครงการคนละครึ่ง เปิดเผยได้หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าคนคิดนะเหรอ ตนในฐานะระดับนโยบาย แต่ก่อนมีโครงการต่างๆเข้ามา โดยจ่ายเงินให้ประชาชน ตนบอกไม่ได้ จ่ายข้างเดียวไม่ได้ มันต้องมีการจ่ายสมทบ ซึ่งขณะทำงานไปก็คิดมาแล้วกลับมาตอบตน หลักการของตนคือต้องจ่ายสมทบ ให้เจ้าหน้าที่ไปคิดรายละเอียด ซึ่งตนไม่จำเป็นต้องนั่งคิดตรงนั้น ยิบยับ เขาต้องไปหารายละเอียดมาให้คุ้มค่า ตนต้องการรักษางบประมาณของรัฐให้นานที่สุด การจ่ายเป็นระยะระยะ และให้นโยบายว่าทุก3 เดือน ต้องมีอะไรปล่อยออกมาให้เขา นี่นายกทำงานอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องไปคิดข้างล่างเอง ไม่เช่นนั้นจะมีกระทรวงไว้ทำไม ผมบอกทุกอย่าง 1. จ่ายตรงได้จ่าย 2. ถ้าจ่ายตรงไม่ได้ ถ้าใช้งบประมาณสูงก็ต้องจ่ายสมทบ นี่คือหลักการของผม แต่จะทำอย่างไรก็ไปทำมา นายกรัฐมนตรีกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ